หนุ่มกรรชัยฟาดเดือดกลุ่มคนเหยียดคนอีสาน ด้านวลีเด็ดคำนี้ สืบเนื่องมาจากกรณีในห้องคลับเฮาส์พูดคุยเหยียดหยามคนอีสานโดยเฉพาะใช้ชื่อห้องแตกต่างกันไป เช่น อีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงแดก คนอีสานคือซอมบี้ในชีวิตจริง เรซิเดนต์อีสาน อีสานตื่นยังไอ้ขี้ข้า พูดเหยียดแรงจนมีคนทนไม่ไหวอัดคลิปเสียงมาเผยแพร่บนโลกโซเชียล ล่าสุดหนุ่มกรรชัยเชิญลาร่าดาวติ๊กต็อกและทนายแดงมาร่วมออกรายการโหนกระแสพร้อมพูดคุยกับปัญหาดราม่าที่กำลังร้อนแรงจากคลับเฮาส์หลังเกิดกระแสเหยียดคนอีสานจนเกิดเป็นแฮชแท็กดัง แฮชแท็ก คลับเฮาส์ toxic ซึ่งในระหว่างที่ทางรายการได้พูดคุยถกเถียงกับประเด็นดราม่าอยู่นั้น ทางรายการก็ได้ให้ทำการเปิดคลิปฝ่ายแม่ของดาวติ๊กต็อกออกมาขอโทษทั้งน้ำตา พร้อมยกมือไหว้ด้วยความเสียใจ หนุ่มกรรชัยก็ได้พูดต่อทันทีว่านี่คือแม่รู้สึกอย่างไรบ้าง ดาวติ๊กต็อกตอบมาว่ารู้สึกอยากให้แม่ฟังก่อนเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องได้โทรหาแม่แล้ว แต่แม่เลือกที่จะตัดสายและไม่ฟังเลยค่ะหนุ่มกรรชัยพูดแทรกต่อว่าตั้งแต่เรานั่งสัมภาษณ์กันมาในรายการถามจริงๆนะจากใจสลดไหม ดาวติ๊กต็อกสลดค่ะ หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าทำไมยังหัวเราะแววตายังดูเหมือนชิล ดาวติ๊กต็อกรีบตอบทันทีไม่ค่ะหนูรู้สึก แต่หนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว หนุ่มกรรชัยจึงได้พูดแนะนำไปว่าพี่ว่าเรื่องแบบนี้น้องต้องเรียนรู้เรื่องชาติพันธุ์รากเหง้าในชีวิตตัวเองด้วย น้องไม่ควรสนับสนุน หรืออยู่ในห้องนั้นด้วยซ้ำขณะเดียวกัน หนุ่มกรรชัยก็ได้ทิ้งวลีเด็ดที่ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ว่า พูดง่ายๆว่าคนที่ว่าคนอีสานกินเนื้อหมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวคนพูดต้องเอาหมาออกจากปากก่อน